เป็นเสื้อผ้าลูกไม้เนื้อนิ่มเลยแบบนี้เลยนะคะ พี่งานเป็นคอกลมนะชายเสื้อนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะไม่ได้ตัดชายตรงงานเป็นงานตัวแพงนะคะ พี่ลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่ลูกไม้ทางด้านหน้าและด้านหลังนะงานเป็นคอกลมนะคะ พี่ดูนะทรงสวยมากๆแขนนะคะ ใส่สบายนะงานของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่สากเนื้อไม่คันและซับในนะคะ พี่ทั้งหน้าและหลังเนื้อหนาให้อย่างดีค่ะ รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เนื้อผ้ามีน้ำหนักนะ ผ้าดีใช้งานเกรดขายส่งนะคะ ผ้าดีมากๆนะ ให้พี่แค่นะคะ พี่ 219 พอพี่กับงานลูกไม้นะเสื้อลูกไม้แบบนี้นะให้แค่ 219 นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 27 นิ้วค่ะ พี่ให้พี่แค่ 219 พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะ พี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ สีนะคะ พี่อาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ พี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีนะคะ พี่สั่งซื้อย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่จะเป็นสีม่วงตัวนี้ขอเรียกสีม่วงนะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาวเสื้อ 27 นิ้ว ให้แค่ 219 เท่านั้นสีม่วงนะคะ พี่ ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีเหลืองทองนะลูกค้าให้แค่ 219 ค่ะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะคะ พี่ตัวเนี้ย ขอเรียกสีส้มชานะคะ พี่มันไม่เข้มมากถึงส้มอิฐนะ มีส้มเดียวนะคะ พี่เป็นส้มชานะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่เดี๋ยวให้ดูซับในก่อนซับในอย่างดีค่ะ พี่เนื้อหนาอย่างดีผ้าไม่คันผ้าดีมากๆแล้วพี่ดูชายเสื้อนะตัดชายแบบนี้งานสวยมากๆให้แค่219นะคะ พี่สีนี้ถ้าพี่รับพิมพ์สีโอรสนะคะ พี่สีโอรสนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะอ่ะสีนี้ก่อนสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่พิมพ์สีกรมนะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมนะคะ พี่ให้แค่219เท่านั้นนะคะ พี่และสีสุดท้ายค่ะ พี่สีนี้ขาดไม่ได้เลย สีที่ขายดีนะสีนี้จะเป็นสีกลีบบัวนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีกลีบบัวค่ะ พี่ให้พี่แค่219เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะลูกไม้แบบนี้เลยค่ะ พี่เสื้อลูกไม้ทั้งตัวทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะงานป้ายอย่างดีนะคะ พี่ให้พี่แค่219เท่านั้น ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะคะ พี่ ถ้ารับสีนี้พิมพ์สีกลีบบัวค่ะโอ้ สีกลีบบัวนะคะพี่ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะตัวนี้จะเป็นสีกรมเนื้อแบบนี้เนื้อผ้าดีมากๆสีกรมค่ะ219นะพี่ ถ้ารับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะตัวนี้จะเป็นโอรสนะคะพี่ สีนี้ค่ะพี่ จะเป็นสีส้มนะคะพี่มีสีส้มเดียวนะขอเรียกส้มชานะคะพี่สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ขอเรียกสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่ตัวนี้นะเป็นแบบคล้ายๆกับสีเหลืองทองอะแหละพี่คือเราสามารถเรียกได้นะคือขอให้ เข้าใจนิดนึงนะคะพี่คือแม่ค้าก็มองสีไม่ค่อยออกนะลูกค้า และสีสุดท้ายนะคะพี่สีนี้จะเป็นสีม่วงนะคะพี่ให้ที่แค่219เท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะพี่